หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรเล็ก ส.สุภาพรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สุภาพรครับ
อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์
ใกล้อยู่ที่เดิมเราเลยเนาะแล้วมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั่ง
เพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
153ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
39
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฮันจิใช่ไหม
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ยัง
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขา
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
เราดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ที่นี่นะ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับยิงลมครับ
เพลงมั้ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทกี่กิโล
37
37วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
37
31 37เหรอ ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาไก่
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา1 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
29ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่ๆ ฝากเพื่อนๆพี่ๆฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิมเนาะอ่ะขอโชคดีครับ